ท่านผู้ชมครับ GuideUbon.com พาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยว วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชม นิทรรศการประติมากรรมเทียนนานาชาติ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่าUBON WAX Festival 2012 ครับผม งานนี้จัดขึ้นที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันครับ
จบแล้วครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ ยังไม่เลิกนะครับ ก็ต้องพูดเหมือนที่เรา อะไรนะบอกยินดีต้อนรับสมาชิกรุ่นใหม่ ก็ เหมือนห้องอาหารเลยนะ
อยากรับฟัง ฉันมีใจถ้าเธอมีใคร จะปิดบังฉัน หลอกให้รักให้รอ แต่อย่ามาหลอกว่ายังมีใจ ถ้าเธอมีใคร จะปิดบังฉัน หลอกให้รักให้ฉันรออยู่ให้ฉันรออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินทนก็ถอนใจ จะขาดเธอไป ไม่ตาย